สวัสดีค่ะ MOOD and SCENE วันนี้นะคะ จะมาแนะนำแบรนด์ MiiR นะคะ เป็นแบรนด์แก้ว Stainless Steel จาก Seattle อเมริกาให้ทุกคนได้รู้จักกัน มันจะดียังไง แล้วจากที่เราได้ทดลองใช้เนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้าง ก็ไปชมกันเลยค่ะ เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ประมาณช่วงสงกรานต์เนี่ยทาง Yellow Stuff อ่ะเขาได้ส่งสินค้าหลายตัวจากแบรนด์ MiiR มาให้เราได้ลองใช้กันนะคะ โดยตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เราถามพี่ๆ Yellow Stuff ไปอ่ะก็คือว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะมี hiking เล็กๆที่เชียงใหม่เนาะ ถ้าเราจะไปเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัด มีการ hiking บ้างปีนเขาบ้างเดินป่าบ้างเนี่ยเราต้องการพกอุปกรณ์การทำกาแฟไปด้วยอ่ะพี่ๆเขาอยากแนะนำอะไรกันบ้าง ซึ่งจริงๆในการพูดคุยครั้งนี้นะคะ ก็มีการโยนอุปกรณ์หลายตัวแนะนำมากมายมาเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราอะควรจะลองสินค้าหลายๆตัวจากแบรนด์ MiiR เนี่ยแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์กับเราทุกข้อเลยค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะคะ เราอยากจะขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับแบรนด์ MiiR กันก่อนค่ะ โดยแบรนด์ MiiR นะคะ เป็นแบรนด์ที่มาจากซีแอตเทิลประเทศอเมริกาค่ะ เริ่มต้นธุรกิจครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันสิบ เนาะ โดยผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาชื่อคุณเบรียนปาเป้ ถ้าเราอ่านไม่ผิดนะ เราคิดว่าอ่านแบบนี้นะ โอเค โดยเขาเนี่ยให้คำจำกัดความของแบรนด์ตัวเองว่าเป็นแบรนด์ที่สร้างสรรค์ภาชนะที่ทำมาจาก stainless steel สำหรับกาแฟ เบียร์ ไวน์ แล้วก็อาหาร เรียกได้ว่าเขาไม่ได้ทำสินค้ามาเพื่อตอบสนองของคนที่รักการดื่มกาแฟอย่างเดียวนะคะ แต่เขาทำสินค้ามาเพื่อตอบสนองหลายๆเครื่องดื่ม คนหลายๆแบบ หลายๆไลฟ์สไตล์เลย การออกแบบสินค้าทุกตัวของเขาเนี่ยถูกคิดมาแล้วว่าเหมาะว่าควรจะใช้กับ activity แบบไหน และใช้กับอะไรได้บ้าง และที่สำคัญนะคะ คือสามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบด้วยค่ะ ไม่ได้ fix กับรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเท่านั้นนะ คือถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือ ไอ จี ของ MiiR ค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยนะว่า MiiR เป็นแบรนด์ที่ทำภาชนะหรือทำ product ออกมาใน mood ที่ให้ความรู้สึกของการ hang out ค่ะ ก็คือเขาจะให้ความรู้สึกของคำว่าเป็น community มากๆเลยเนาะ โดยสิ่งที่คุณเจ้าของเนี่ยเขาให้ความสำคัญก็คือเขาพูดเอาไว้เลยนะคะ ในแบบในเว็บไซต์ของเขาเลยว่าทุกสินค้าของเขาจะต้อง relate และ commit กับ สาม สิ่งค่ะ นั่นก็คือน้ำ โลก แล้วก็ความสัมพันธ์ของผู้คนค่ะ ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวนะ เราจะรู้สึกว่าสินค้าของแบรนด์ MiiR เหมาะกับการที่จะมีการรวมกลุ่มรวมแก๊งกัน มีการนำออกไปเที่ยวหรือไปแคมปิ้งหรือไป hang out ได้เจอกับเพื่อนฝูงมากมายอะไรแบบเนี้ย คือมันดูเหมาะกับการเจอกับผู้คนดีอะค่ะ ซึ่งเอ่อเรื่องของการดีไซน์เนี่ยเราก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะ อย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้าเราเลย เราก็จะเห็นว่ามันมีความสวยงามคลาสสิกไม่หวือหวา คือมันก็จะมีความเรียบง่ายแล้วก็ความมินิมอลนั่นแหละ เรียกได้ว่ามันก็ตอบโจทย์คนแบบเราได้ดีเลยนะ ทั้งในแง่ของดีไซน์แล้วก็ในแง่ของฟังก์ชันค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าแบรนด์ MiiR เป็นแบรนด์ที่มี product เยอะมากๆเลยนะ ถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาแบ่งแยกออกเป็น โอเค นี่คือหมวดของน้ำ นี่คือหมวดของกาแฟ นี่คือหมวดของบาร์ เออ แล้วนี่ก็ในหมวดของ Animal อะไรอย่างเงี้ย คือเราว่าเขาแบ่ง category ค่อนข้างดีนะคะ แบบมันก็ชัดเจนเลยว่าแบรนด์เขาเนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง แต่ทำมาเพื่อตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ทุกๆแบบ โอเค เดี๋ยวเราจะมาขอเริ่มพูดถึงตัวที่เราเลือกไปเที่ยวในครั้งนี้ก่อนละกันนะคะ ซึ่งการที่เราเลือกของเหล่านี้ไปเที่ยวเนี่ย เราไม่ได้มองแค่การเที่ยวครั้งนี้นะ แต่เรามองไลฟ์สไตล์การเที่ยวของเราด้วยว่าเราอะโอเค เราไม่ได้เป็นคนเที่ยวที่ลำบากมาก แบบถึงขนาดจะต้องไปแคมปิ้งเลย แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ชอบไปเที่ยวสบายมากเหมือนกันอะ เราก็เลยเลือกอะไรที่มันกลางๆประมาณนี้แหละค่ะ โดยสินค้าที่เราเลือกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน ก็คืออันแรกเป็นกระบอกน้ำนะ เป็นตัว Wide Mouth สามสิบสอง ออน ตัวที่สองก็จะเป็น Camp Cup สองอันนี้ แล้วก็จะเป็น Purigami ค่ะ ตัวนี้เลย มาที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือตัว Wide Mouth ของ MiiR เนี่ยแหละค่ะ ก็คือจริงๆแล้วตัวแบรนด์ MiiR เนี่ยเขาออกแบบกระบอกน้ำออกมาหลากหลายแบบมากเลยนะ ทั้ง Narrow Mouth Wide Mouth หรือจะเป็นสำหรับ Travel โดยเฉพาะเลยก็ตามนะคะ แต่ตัวที่เราเลือกตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Wide Mouth ขนาด สามสิบสอง ออนค่ะ โดย Wide Mouth เนี่ยนะคะ เป็นกระบอกน้ำตัวดังของแบรนด์นี้เลยแหละ เขาจะมีออกมาทั้งหมด สี่ ไซส์นะ ก็จะมีทั้งแบบ สิบหก ออน ยี่สิบ ออน สามสิบสอง ออน แล้วก็ สี่สิบสอง ออนค่ะ โดยเราเนี่ยเลือกขนาด สามสิบสอง ออนมาเนาะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันค่อนข้างใหญ่นะสำหรับการเดินเที่ยวหรือการหิ้วขณะเดินทางท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย แต่สำหรับตัวเราอะเราเลือกตัว สามสิบสอง ออนมา เพราะว่าเราไม่ได้มองแค่การใช้งานในการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ เราหวังที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ก็คือช่วงนี้มี mission กับตัวเองไงว่าต้องกินน้ำให้เยอะเนาะ เราก็เลยเออ สามสิบสอง ออนน่าจะเหมาะกับการใช้ชีวิตในเมืองด้วยนะ ก็เลยเลือกขนาดนี้มาค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ถ้าใครเลือกขนาด สิบหก ออนกับ ยี่สิบ ออนอะ ตัวกระบอกน้ำเนี่ยจะสามารถเสียบใส่กับช่องรถได้ด้วยนะ แต่ถ้าเลือกขนาดที่มี สามสิบสอง ออนขึ้นไปอะ ก็จะไม่สามารถเสียบกับช่องรถได้แล้วล่ะค่ะ โดยเหตุผลที่เราเลือก Wide Mouth มาในการท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะ ก็คือหลักๆเลยข้อแรกเลยคือเราเลือกรุ่น Wide Mouth เพราะว่ามันเป็น Wide Mouth นั่นแหละค่ะ ก็คือหลังๆอะเริ่มรู้ตัวเลยว่าชอบกระบอกน้ำที่ค่อนข้างเป็นปากกว้างมากกว่า เพราะว่าหนึ่งเลยมันใส่น้ำแข็งได้ง่ายเนาะ เพราะเราเป็นคนชอบกินเครื่องดื่มเย็นไง กับสองก็คือเราคิดว่ามันล้างง่ายมากๆเลยค่ะ คือมันอาจจะเจอปัญหาแหละ คือตอนยกดื่มอะน้ำมันชอบกระฉอกใช่ไหม ถ้าเป็นปากกว้างอะ แต่เรารู้สึกว่ามันก็ดีกว่าที่เราจะล้วงลงไปล้างไม่ได้อะ เออ เราก็เลยชอบแบบ Wide Mouth มากกว่า เราก็เลยเลือกรุ่นนี้มาค่ะ ทีนี้เหตุผลอย่างที่สองก็คือมันมีหูหิ้วเนาะ นี่ เราว่ามันสะดวกนะสำหรับการท่องเที่ยวไปไหนมาไหนอะ เรายังไม่เคยมีแบบหูหิ้วเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้แบบหูหิ้วบ้าง เพื่อที่จะใช้ในงานแบบการไปท่องเที่ยวเดินแบบที่สะดวกหน่อย ไม่ต้องกลัวระวังตกบ่อยอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าการที่ฝามันเป็นหูหิ้วอะ มันก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ แล้วมันก็จุได้เยอะ เราก็เลยชอบตัวนี้ค่ะ แต่เอาจริงๆ ถ้าสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อไปสำหรับแบบเดินป่าเลย camping เลย hiking เลยอะไรอย่างเงี้ย เราแอบคิดเหมือนกันว่า สามสิบสอง ออนซ์ก็คือหนักไปนะ เพราะว่าตอนเราใส่ก็คือจริงๆไม่ต้องใส่เต็มก็ได้อะ แต่เราก็ใส่ไปเต็มไง เพราะเรากลัวไม่มีน้ำกิน มันก็หนักแหละ ดังนั้นโอเค ถ้าคุณเป็นคนที่ hiking บ่อยหรือ trekking อะไรอย่างเงี้ย การใช้ไซส์ที่เล็กลงมาเนี่ย มันก็อาจจะกระทัดรัดขึ้น แล้วก็เดินถนัดขึ้นไม่หนักมาก อันนี้ก็แล้วแต่การพิจารณาของแต่ละคนละกันค่ะ สำหรับวัสดุนะคะ ตัวนี้นี่ทำมาจาก stainless steel ค่ะ แล้วก็เป็น double vacuum เนาะ เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Thermo ทรี ดี นะคะ ก็คือทำให้ทนร้อนทนเย็นได้ดี แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น double vacuum เนี่ย มันก็จะไม่มีเหงื่อออกเนาะ ดังนั้นก็สะดวกสบายค่ะ ไม่เลอะเทอะ แล้วก็สามารถที่ไปไหนมาไหนได้ โดยที่ไม่เปียกเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง dimension ไว้ที่ SCENE นี้นะ สำหรับทุกๆไซส์และทุกๆขนาดเลย ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถ pause ดูได้ที่ SCENE นี้ได้เลยค่ะ หลังการใช้งานนะ แน่นอนก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกน้ำค่ะ ที่ค่อนข้างประทับใจค่ะ ก็คือทนร้อนทนเย็นได้ดีเลย ใช้งานได้สะดวกกับผู้หิ้วเนาะ มีดีไซน์ที่เรียบง่าย แล้วก็เราเรียกได้ว่าคุ้มค่าเลยแหละ เพราะว่าตอนที่เราไปเชียงใหม่รอบนี้นะคะ เราไม่ได้แค่เอาไปแบบเดินป่า hiking อย่างเดียวนะ แต่เราก็ใช้ในเมืองด้วย แบบอยู่บนรถไปร้านกาแฟอะไรเงี้ย เราก็พกน้ำเปล่าไปเลย ก็เรียกได้ว่ามีน้ำเปล่าที่เพียงพอตลอดวันเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญก็คือทนเย็นได้ดีมาก ยิ่งตอนนี้ใช่ไหม เรามี mission ว่าเราจะต้องกินน้ำให้เยอะที่สุดในหนึ่งวันอะ เราก็รู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์และมาช่วยเราได้ดี เขาเรียกว่าอะไรอะ มาช่วยเสริมทัพกับตัว Fellow ได้ดีละกัน เพราะว่ามันก็ทำให้เรากินน้ำได้เยอะขึ้นจริงๆนะ ด้วยความที่ปริมาณน้ำมันค่อนข้างเยอะใช่ไหม เราก็หิ้วไปไหนมาไหนสะดวก เราก็พกตัวนี้วางไว้เป็นหลักเลยนะ ตอนเนี้ยเหมือนที่ทำงานเราก็ใช้ตัวนี้วางไว้เป็นหลักเหมือนกัน เพราะว่าเหมือน Fellow ไว้กินกาแฟตัวนี้ไว้กินน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอบสนองดีค่ะ คิดว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราดีนะ อืม มาถึง product ตัวที่สองที่เราอยากจะรีวิวมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นแบบความชอบส่วนตัวมากๆนะคะ เพราะเรารู้สึกว่ามันตะมุตะมิมากเลยค่ะ มันก็คือแก้ว Camp Cups นะคะ จากแบรนด์ MiiR ก็คือมันมีหลายขนาดเหมือนกัน แต่เราเลือกขนาด สิบสอง ออนซ์นะคะ ซึ่งส่วนตัวอันนี้ที่ชอบนะ หนึ่งเลยคือชอบดีไซน์ ชอบดีไซน์มาก คือเราว่ามันเหมาะกับ camping มาก แล้วก็แบบเหมาะกับการไป hang out มาก สวยงามมากค่ะ แบบถ่ายรูปทำคอนเทนต์ออกมาก็คือสวยงามมากเลยล่ะค่ะ โดยชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วนะว่ามันเหมาะกับ camping มากๆเลย เพราะว่ามันชื่อรุ่นว่า Camp Cup เนาะ ซึ่งถามว่ามันเหมาะกับ camping ยังไง ก็คือตัวนี้เนี่ยมันประกอบมาด้วยกับตัวแก้วและฝาสไลด์ค่ะ ก็คือนี่ตัวแก้วอย่างนี้เนาะ แล้วก็มากับฝาสไลด์ คืออันนี้แบบนี้ ก็คือเป็นฝาที่สามารถสไลด์ได้ นี่ นี่ปิดมาอย่างนี้ อืม ซึ่ง ตัวแก้วอะค่ะที่มาเนี่ยมันก็จะมีหูหิ้วให้เนาะแบบเนี้ยอย่างนี้ ซึ่งถ้าอย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆอะเขาก็ชอบจะแขวนไอตัวหูหิ้วเนี้ยกับตัวกระเป๋าเนาะแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆ ดังนั้นมันก็จะเหมาะกับสายแคมปิ้งแหละที่แบบเอออยากได้แก้วเบาๆแล้วก็สามารถประหยัดเนื้อที่ในการพกพาได้อะไรเงี้ยมันก็เลยดูเหมาะกับแคมปิ้งไง ทีนี้เออ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีมากๆเลยนะก็คือตัววัสดุทุกอย่างอ่ะก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงกับตัว Wide Mouth นั่นแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันอ่ะถูกออกแบบมาได้อย่างดีก็คือตัวฝาเนี่ยเราว่าแน่นมากปิดค่อนข้างสนิทนี่อันนี้ สนิทก็คือ หกเลอะเทอะยากมากนอกเสียจากโอ้โหยูจะเทคว่ำเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็อันนี้ก็ไม่รู้เพราะเราไม่เคยลองทำแบบนั้นเหมือนกันแต่ ที่ลองใช้ใช้แล้วว่ามันก็ใช้ได้เลยก็คือแน่นหนาพอสมควรเลยอะนะคะแต่ที่ประทับใจมากจริงๆเลยก็คือมันเหมาะกับแคมปิ้งมากๆเพราะมันก็ดื่มได้หลากหลายอย่างมากเลยอะคือเราไม่ได้แค่เอาไปใช้ดื่มกาแฟในตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะคะเราเอาไปใส่เบียร์ด้วยค่ะคือมันทนร้อนทนเย็นได้จริงๆทุกคนก็คืออย่างเราอะเราเอาไปใส่เบียร์แบบ นั่งกินกับเพื่อนชิลๆที่แบบริมลำธารอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันนั่งนั่งกินได้เรื่อยๆเลยอะแบบน้ำแข็งก็ละลายช้าแบบ เบียร์ก็จืดช้าซึ่งเรารู้สึกว่ามันดีมากเลยอะมันน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบแคมปิ้งมากจริงๆอะเออเพราะว่าขนาดมันก็กำลังดีแล้วมันก็ชิลมากค่ะชอบมาก ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็มีตัวเลือกขนาดไซส์ด้วยกันถึงสี่ไซส์ด้วยกันนั่นแหละแล้วก็มีวัสดุเทคโนโลยีที่คล้ายๆกับตัว Wide Mouth เลยแต่ว่าเขาก็มีเขียน note เอาไว้นิดหน่อยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยควรจะล้างด้วยมือแล้วก็ไม่สามารถที่จะแช่ freeze หรือเข้าไมโครเวฟได้นะคะยังไงก็ทำตามคำแนะนำเขาไว้ด้วยละกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทิ้ง dimension ไว้ที่ SCENE นี้เหมือนกันค่ะใครที่สนใจตัว Camp Cup เนี่ยก็สามารถ ดูรายละเอียดได้ที่ SCENE นี้เลยล่ะค่ะ มาถึงตัวที่เราชอบที่สุดในการไปท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะก็คือตัว Purigami ของ MiiR นั่นเองค่ะ ตัวนี้นี่ Purigami คืออะไร Purigami ก็คือตัว dripper ค่ะที่เราสามารถพับเก็บได้นะให้มันเป็นแผ่นเล็กๆแค่นี้เองก็คือจริงๆแล้ว Purigami ตัวนี้มันมันเป็น dripper ใช่ไหมทีนี้มันเป็น dripper ที่สามารถถอดประกอบได้นี่เห็นปะ มันจะประกอบไปด้วยแผ่นเหล็กแผ่นสแตนเลสเนี่ยทั้งหมดสามแผ่นอย่างนี้ นี่อย่างนี้เลยอืม ซึ่งเราอ่ะก็จะประกอบให้มันเป็น dripper แล้วก็สามารถ ใช้งานได้ณตอนนั้นเลยล่ะค่ะ จะเป็นแบบนี้ คือเวลาเราใช้อ่ะเราก็มักจะใช้กับ Camp Cup เนี่ยแหละ แล้วเราก็จะประกอบเลย ประกอบก็ประกอบง่ายมากก็คือเห็นตัวขัดใช่ไหมกับตัวเสียบก็แค่ขัดขัดเสียบเสียบประมาณนั้นไม่ยากเลยทุกคนมันง่ายมากเราทำได้ทุกคนทำได้ชัวร์ นี่ นี่พอเวลาขัดกันแล้วมันก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นถ้วย เป็น เป็น dripper รูปทรงแบบนี้เนาะ เราสามารถวางทับกับแก้วน้ำเราแบบนี้ได้เลยนะ ซึ่งกระดาษที่ใช้ก็ง่ายมากๆทุกคน มันก็ วี หกสิบ ธรรมดานี่แหละค่ะ อย่างนี้ ใช้แบบนี้ได้เลย ลงไป ชวบ อืม แล้วเราก็สามารถชงกาแฟได้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเราชอบมากๆ คือมันเหมือนแบบ เขาคง research มาแล้วแหละว่า คนต้องการอะไรแบบเนี้ย คืออย่างเราอ่ะ เวลาเราจะขน dripper ไปเที่ยวต่างจังหวัด เราจะรู้สึกเขินนิดนึงเว้ย เพราะมันใหญ่ ต่อให้มันเป็นพลาสติกอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราควรจะหิ้วไปไหมนะ คนจะมองเราไหมนะ อะไรเงี้ย แต่พอเขาแบบทำมาให้มันเหลือเพียงแค่กระเป๋าใบเนี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันดีมากเลยอะ มัน มัน มันเหมาะกับคนแบบเรามากเลยอะ คือเราว่าสำหรับเรานะมันเป็น must have item เลยเว้ย โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวหรือสายแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยอะ คือเรารับรองว่าทุกครั้งที่เราไปเที่ยวเราจะหยิบมันไปแน่นอน เออ โดยส่วนตัวนะเราว่ามันใช้ได้หลากหลายสถานการณ์มากนะ อย่างตอนเราไปอ่ะมันก็ไม่เชิงเป็นแคมป์ใช่ป่ะ มันเป็นแบบที่พักที่อาจจะพอขอน้ำร้อนเขามาได้ เราก็เลยเหมือนแบบเออไปขอน้ำร้อนของเขานี่แหละ ใส่ตัว ไวเมานี้ แล้วก็คือมาเล่นกับเพื่อนที่ริมลำธารเลย ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ให้รสชาติที่เป๊ะปังขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราอะเทน้ำร้อนจากตัวไวเมาใช่ไหม เราก็จะคุมน้ำได้ยากหน่อย แต่เราว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างสนุกมากเลยแหละ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าใครอะที่แบบเป็นสายแคมปิ้งอยู่แล้วอะน่าจะต้องเหมาะกับสิ่งนี้มากๆเลย เพราะว่าทุกคนที่เป็นสายแคมป์ก็น่าจะต้องมีอุปกรณ์ที่ไปเที่ยวบ่อยอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเพิ่มตัวนี้ไปเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะ perfect match แหละ เรียกได้ว่าสำหรับเรานะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็น must have item เลยล่ะค่ะ สำหรับคนที่ชอบเที่ยวนะ คือจะเที่ยวลุยก็ได้หรือไม่ลุยก็ได้ และชอบกินกาแฟ เราว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยค่ะ มาถึงอีกตัวสุดท้ายที่เป็น must have item สำหรับเราเหมือนกันค่ะ คือเป็นตัวสุดท้ายที่เราอยากรีวิวละกันเนาะ ก็เพราะว่าคือหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่ได้เอาไปเที่ยวแคมปิ้งนะ คือตัวนี้เนี่ยเราได้มาตั้งแต่แบบปลายปีที่แล้วแล้วแหละ ประมาณเดือนธันวาปีที่แล้ว แล้วเราก็ใช้มาโดยตลอดนะคะ ซึ่งมันก็คือตัว Coffee Canister ของแบรนด์ MiiR นั่นเองค่ะ ก็คือโหลเก็บกาแฟนั่นเองแหละ โดยส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าโหลเก็บกาแฟเนี่ยโคตรเหมาะกับคนอย่างเราเลยเว้ย ก็คือเราอะ เป็นคนที่ไม่ละเอียดอ่อน แล้วก็คือไม่เช็ค ไม่ ไม่ ไม่ละเอียดอะว่าง่ายๆ แล้วเรารู้สึกว่าโหลอันเนี้ยเป็นโหลที่เราชอบที่สุดเลยตั้งแต่ใช้มา เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นโหลที่มีความดีไซน์สวย แต่ในขณะเดียวกันมันก็ manual อะ manual พอที่เราจะเห็นภาพว่าเออ โหลเรามัน มัน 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 กาแฟเรามันถูกเก็บอย่างมิดชิดดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราคิดว่ามันเหมาะกับคนไม่ละเอียดอย่างเรามากเลยค่ะ ซึ่งวิธีการใช้งานของโหลนี้นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือแค่เทเมล็ดกาแฟลงไปในนี้เนาะ แล้วทีนี้เนี่ย ส่วนประกอบของโหลอันนี้ก็จะมีตัวโหล มีฝาสอง สองอันก็คือมีฝาตัวนี้ มันจะเขรอะนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเราเราใช้งานมันจริงๆ นี่ <laughs> มีฝาตัวนี้ แล้วก็จะมีฝาตัวนี้ปิดทับอีกทีนึงใช่ไหม ฝาตัวนี้ทำงานยังไง คือทันทีที่เราเทเมล็ดกาแฟลงไปในนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเอาฝาตัวนี้ทับลงไปอยู่ชั้นบนสุด แล้วเราก็จะต้องกด เห็นปะ โฟกัสไหม โอเค แล้วเราก็จะต้องกดอันเนี้ยลงมา นี่ เออ ทีนี้เห็นใช่ปะว่าตรงนี้มันพองขึ้นมา มันขยายใหญ่ขึ้น การขยายใหญ่ขึ้นอันนี้มันจะเป็นเหมือนตัวซิปล็อกที่ทำให้อากาศมันไม่เข้าไปในตัวโหลกาแฟอะค่ะ ซึ่งเราคิดว่ามันเจ๋งมากเลยอะทุกคน มันเป็นหลักเดียวกับที่งัดแบบงัดนอกโหลนั่นแหละ แต่อันนี้เป็นงัดในโหลแล้วมีฝาปิดอีกทีนึงอะ แล้วประเด็นสำคัญคือเรารู้สึกว่าเราเห็นผลได้จริงว่ามันเก็บกาแฟได้นานจริงเว้ย คือตั้งแต่เราอะทำช่องมาใช่ปะ เราก็จะต้องซื้อกาแฟถุงใหญ่มากๆในการทำช่องใช่ไหม เพราะเราต้องทำกาแฟเยอะใช่ไหม วิธีที่เราทำอะส่วนใหญ่อะ ด้วยความที่โหลอันนี้มันใหญ่อะ เราจะเทลงโหลใหญ่ก่อน เทประมาณนี้ให้มันมีเหลือ เหลือ เหลือที่วางฝาด้วยนิดนึงใช่ไหม แล้วเอาแต่ที่เหลือใส่ไปในโหลเล็ก ทีนี้เวลาเราใช้งานเราก็จะใช้โหลเล็กจนหมดก่อนใช่ไหม แล้วค่อยมาเปิดถ่ายโหลใหญ่ สิ่งที่เราได้ประสบการณ์ตรงจากตัวโหลอันเนี้ย ก็คือว่าเวลาเปิดแล้วงัดมันออกมา คือกลิ่นกาแฟมันกระแทกหน้าเราเลยเว้ย คือเรารู้สึกว่า โอ้โห มันสด มันยังสดอยู่เลยอะ มัน มัน มันเจ๋งดีอะ แบบ โอ้ ก็ดูแบบ very effective คือชอบมาก ชอบมากจริง แล้วก็เป็นโหลกาแฟที่ชอบที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ เพราะรู้สึกว่ามัน effective จริงๆ กว่าทุกตัวที่เคยใช้มา และประเด็นที่สำคัญอะ คือมันก็เป็นโหลทึบเนาะ แล้วก็เป็นโหลใหญ่ คือเราว่า เออ มันก็ ก็ตอบโจทย์ด้านคนทำกาแฟจริงๆ นั่นแหละ นะ แต่ทีนี้มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อเสียนะ ด้วยความที่มันมีไซส์เดียวใช่ปะ มันเป็นขนาดใหญ่ใช่ไหม พอสมมติว่าถ้ากาแฟมันเหลือ เหลือน้อยมากๆ เหลือน้อยแบบเหลือน้อยแค่เนี้ย เวลาฝามันกดลงไปอยู่ต่ำๆอะ แล้วถ้าอยากจะงัดลงมันงัดยากมากเว้ย เพราะมันแน่นแน่นมากใช่ไหม เวลางัดมันก็จะยากนิดนึง ดังนั้น ก็แนะนำว่าถ้าสำหรับโหลเนี้ยก็ไว้ใส่สำหรับพวกกาแฟที่มีปริมาณมากนิดหน่อยประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคิดว่าตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ดีมากๆเลยล่ะค่ะ อืมโอเคทุกคน ไล่ยาวมาทั้งหมดนี่ยังไม่หมดแค่นี้สำหรับแบรนด์นี้นะคะ คือจุดแข็งแรงอีกจุดหนึ่งที่เราชอบแบรนด์นี้มากๆเลยก็คือ Vision and Mission ของแบรนด์นี้ค่ะ ก็คือแบรนด์นี้เนี่ยเขามี Vision and Mission ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แข็งแรงมากนะคะ คือนอกจากจะใส่ใจรายละเอียดในการดีไซน์ให้เหมาะกับ consumer แล้วเนี่ยเขายังใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมด้วยล่ะค่ะ ก็คืออย่างที่บอกนะว่าคุณเจ้าของแบรนด์อ่ะเขา commit มากๆว่าแบรนด์และ Product ทุกตัวของเขาเนี่ยจะต้อง relate กับสิ่งสามสิ่งเนาะ ก็คือน้ำ โลก แล้วก็คนน่ะนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยมีโปรเจกต์ที่ว่า เออกำไรทุกบาทอะที่ได้จากตัว Product ที่เขาขายขายไปเนี่ย มันจะต้องสามารถ เอาไปมอบให้กับ non-profit organization ที่สามารถช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมถนอมสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นได้นะคะ ดังนั้นขอให้มั่นใจได้เลยว่าทุก Product ที่คุณซื้อไปอ่ะกำไรบางส่วนอ่ะจะถูกส่งต่อให้กับ organization เหล่านั้นนะคะ โดยไม่ใช่แค่ปากเปล่า ไม่ใช่แค่นามธรรม หรือไม่ใช่แค่การพูด Vision and Mission ลงเว็บไซต์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าทุกคนสามารถเช็คได้เลยว่า Product ที่เราซื้อไปกำไรของเขาเนี่ยสามารถไปอยู่กับ organization ไหน ซึ่งถ้าทุกคนดูดีๆอ่ะใต้ Product ของแต่ละคนอ่ะ เอาใหม่ดีกว่า อันนี้มันเป็นสีเงินอาจจะมองไม่เห็น เออ เอาอันนี้ คือใต้ Product ของแต่ละอันน่ะเห็นปะ เออ เขาจะมีโค้ดอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวโค้ดเนี่ยทุกคนสามารถเอาไปใส่ในหน้าเว็บไซต์ได้เลย เขาจะบอกเลยว่า Product อันนี้เนี่ยกำไรอ่ะถูกส่งไปช่วยกับ organization ไหน เขาเอาไปใส่องค์กรไหนบ้าง ซึ่งมันไม่ใช่แค่นี้นะที่เราสามารถ tracking หรือเช็คได้อะคือเขามี annual report ให้บนหน้าเว็บไซต์เลยด้วยว่าปีนี้เนี่ยเขาขาย Product ไปได้เท่าไหร่ มีกำไรเท่าไหร่ และช่วย organization อะไรไปแล้วบ้าง ซึ่งเราก็คิดว่ามันแบบ เออทำให้เรามองเห็น mission and vision ของตัวแบรนด์ได้ดีจริงๆอะแล้วเขาก็ทำอย่างที่เขาพูดจริงๆด้วยนะ ซึ่งเราก็ค่อนข้างประทับใจ เราก็รู้สึกว่าเขาทำได้ดี เขาใส่ใจตรงนี้จริงๆ ซึ่งมาถึงตรงนี้นะคะ MOOD and SCENE ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ของ MiiR ด้วยเนาะ โดยตอนนี้เนี่ยเรามีตัวเอ่อ Camp Cup สีขาวทั้งหมด สิบ ใบนะคะ ทุกใบจะถูกสกรีนคำว่า MOOD and SCENE เอาไว้อยู่เนาะ โดยเรามีกิจกรรมที่อยากจะแจกให้ทุกคน สอง รางวัลค่ะ ก็คือแจกให้คน สอง คนนะคะ โดยกติกาก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เราอยากให้ทุกคนอ่ะช่วยแชร์คอนเทนต์ของ MOOD and SCENE ที่ทุกคนชอบที่สุดนะคะ ลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองค่ะ แล้วก็ติดแท็กคำว่า MOOD and SCENE Project ไว้ให้หน่อยนะคะ อย่าลืมเปิด Public ด้วยนะคะ จะได้เข้าไปอ่าน แล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงชอบคอนเทนต์อันนั้นมากที่สุด และอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรในอนาคตนะคะ ผู้ที่ตอบได้ถูกใจเราทั้งหมด สอง ท่านจะได้รับรางวัลไปคนละหนึ่งใบนะคะ ก็ยังไงถ้าอยากร่วมสนุกและอยากได้ Camp Cup ก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะคะทุกคน ส่วนที่เหลืออีก แปด ใบนะคะ แน่นอนค่ะว่าขายค่ะ ใครที่สนใจแก้ว Camp Cup แบบมีสกรีนคำว่า MOOD and SCENE ก็สามารถ ดี เอ็ม หรือเขียนถามลงในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ก็จะตอบกลับนะคะ เหลือแค่ แปด ใบเท่านั้นนะสำหรับใครที่สนใจสินค้าของแบรนด์ MiiR นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางของ Yellow Sub Channel แล้วก็ MiiR Thailand ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีสินค้าของ MiiR หลากหลายเลย ไม่ได้มีแค่ตรงหน้าที่เราเห็นเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ เรารู้สึกว่าแบรนด์ MiiR เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เริ่มต้นด้วยการใส่ใจการใช้งานของ consumer จริงๆ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีแบรนด์ที่น่าสนใจแบบนี้อีก ให้ความสำคัญกับคอนเซปต์หรือให้ความสำคัญกับฟังก์ชันแบบนี้อีก และอยากแนะนำให้เรารู้จักอ่ะ ก็สามารถเขียนบอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะขอไปตามลองใช้งานดูค่ะ เพราะว่าเราเป็นสายเสพ story แล้วก็คอนเซปต์อยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นใครมีอะไรแนะนำก็บอกเรามาได้เลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ Mood and SCENE ขอไปก่อนนะคะ ขอจบการรีวิวแบรนด์ MiiR แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงถ้าคอนเทนต์หน้ามีอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย